มาดูกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะครับแวดวงการสีกากีนะครับสถานสะเทือนอย่างต่อเนื่องนะครับจากคดีผู้กำกับโจ้นะครับแล้วก็มาเมื่อสองสามวันขนเหล้าเถื่อน และล่าสุดครับนายตำรวจนะครับลวงเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีเข้าโรงแรมครับโชคดีครับที่เด็กสาวคนนี้เนี่ยหลบหนีมาได้นะครับจึงรอดเนื้อมือของเขามานะครับ ข้าราชการตำรวจยศพันตำรวจโทครับตำแหน่งสารวัตรสังกัดบกปอทนะครับ ออกอุบายครับพาหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีเนี่ยเข้าโรงแรม แต่ว่าหญิงสาวรายนี้เนี่ยกระโดดลงมาจากรถจักรยานยนต์ได้ทันนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายตำรวจคนนี้ ที่โรงพักอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งพันตำรวจเอกสิริวัฒน์เนี่ยดีพอรองผู้บังคับการตำรวจปอทเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางปอทเนี่ยได้ตรวจสอบและพบว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยที่ปรากฏในข่าวเป็นข้าราชการตำรวจในสังกัดจริงนะครับมียศเป็นพันตำรวจตรีตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการสามบกปอท เบื้องต้นทางต้นสังกัดได้สั่งประสานข้อมูลกับผู้กำกับสภ.ชุมแสง ทราบว่าข้าราชการตำรวจดังกล่าวเนี่ยถูกแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีในข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี โดยคดีเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ ขณะที่มีการประกาศออกมาจากผู้บังคับการตำรวจปอทนะครับว่าได้สั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้และมีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจนายดังกล่าวเนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่ประจำที่บกปอท นะครับโดยให้กำชับให้คณะกรรมการเนี่ยเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยความรวดเร็วและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับซึ่งหากพบว่าข้าราชการตำรวจดังกล่าวเนี่ยกระทำความผิดจริงเนี่ยก็จะต้องถูกดำเนินการทั้งวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดต่อไปนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวครับไปไล่เรียงวีรกรรมของนายตำรวจคนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าโอ้โห ไม่เบาจริงๆครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าวีรกรรมของนายตำรวจยศพันตำรวจตรีรายนี้เนี่ยนะครับเคยก่อเหตุอื้อฉาวเมื่อไม่นานมานี้แล้วนะครับในคดียิงปืนขึ้นฟ้าในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานี กระทั่งช่วงสายของวันที่เก้ากันยายนครับขับรถยนต์เนี่ย เมาสุราครับไปประสบอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้าหักสองท่อนบริเวณหน้าปากทางเข้าหมู่บ้านในอำเภอชุมแสงเนี่ยนะครับก่อนในวันเดียวกันเนี่ยจะไปก่อเหตุอนาจารนะครับทำอนาจารหลานสาวภรรยาและพยายามวิ่งเต้นเนี่ยใช้เงินให้ผู้เสียหายนะครับ ออกยอมความไม่ดำเนินคดีกับเขา แต่ทางผู้เสียหายเนี่ยยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนี่นะครับโอ้โหวีรกรรม ทั้งยิงปืนขึ้นฟ้าในจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ขับรถเมาสุราไปชนเสาไฟฟ้า นะครับและทั้งวันเดียวกันเนี่ยทำอนาจารหลานสาวของภรรยานะครับและพยายามวิ่งเต้นใช้เงินเนี่ยปิดปากล้มคดีด้วยโอ้โห ต้องบอกว่า โชคโชนจริงๆนะครับหากกระทำผิดจริงนี่ก็ต้องมีการดำเนินคดีทั้งทางวินัยและอาญานะครับไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างโดยเด็ดขาดนะครับข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ